เสี่ยนะครับผมเลิกทำปลาก๋อยแล้วเหรอทำอยู่ครับทำอยู่ครับ ตอนนี้แม่ไก่ปลาก๋อยผมก็ได้ขายออกแทบจะหมดแล้วนะครับ ก็ว่าจะหมดเลยก็ว่าได้ครับ ตอนนี้นะครับผม แล้วยังไงก็ มันก็มีดำเจาะเกาะมีมันมันแทบจะเป็นพ่อไก่ผมจะเริ่มจะผสมลูกตัวเองแล้วตอนนี้มันเริ่มจะเลือดชิดไปแล้วนะครับเขาเรียกว่าเอ่อยังไงดีเขาเรียกว่าอินบีดแล้วอะชิดแล้วจะตีไม่ได้แล้วเอาออกมาก็คือแค่เก็บสายเฉยเก่าไปแล้วนะครับอ่ะมาผมฝากแนะนำหน่อยว่า ถ้าผมอยากได้ไก่ก๋อยไก่เชิงเนี่ย อาจจะไม่มากนะ ผมอาจจะทำสักห้าคอกสิบคอกนะครับ ผมมีพ่อไก่อยู่มีรัสเซีย มีนินมังกร มีเจ้าเงาะนะครับ ผมมีเอ่อเอ่อคมแฝกนะครับนะพวกสายเลือดดำเจาะเกาะสุดใจผมนี่แหละนะครับ ผมก็อยากจะพัฒนาทิ้งทิ้งไว้อยู่นะครับ เอฟ ซี ที่อยากได้ก็มีอยู่เหมือนกันกำลังตามก็มีเยอะเหมือนกันนะครับนะฝากแนะนำหน่อยครับว่าอ่าซุ้มฟาร์มไหนดีนะครับ ผมเท่าที่ผมนึกได้ตอนนี้นะปลาก๋อยเนี่ย ก็คงไม่พ้นของพี่เอียวหรอกครับถามเอียวนะนะแล้วก็ แล้วก็พี่เปิ้ลเพชรนำโชคนะตอนนี้แกมาแรงมากเลยพี่เปิ้ลเนี่ยนะครับผมนะจากที่แบบรู้จักกันแต่ก่อนนะโอ้โหก็ยังไงล่ะ แต่ก่อนก็แกก็ทำอยู่กับเสี่ยทรายเนาะก็อ่าก็ไปอุดหนุนไปอะไรเจอกันเรื่อยนะครับ แต่ทุกวันนี้ โอ้แกไปได้ไกลมากพี่เปิ้ลนะเป็นคือเป็นสายเชิงอันดับต้นๆนะเลยก็ว่าได้นะครับพี่พี่เปิ้ลเพชรนำโชคเนี่ยนะครับ สุดยอดคนนี้นะครับ ผมใจแลกใจนะครับ ผม แกเคยให้แม่ไก่ผมมาแม่หนึ่งนะแกซื้อจาก เอฟ ซี กลับมาแกซื้อมาสามหมื่นนะพี่เปิ้ลแกให้ผมฟรีเลยโอ้ผมยังเป็นหนี้แกอยู่เลยนะตอนนี้ ผมงงมากเลยตอนนี้นะแกบอกกับพี่ชาญเอาไปไอเอ่อพี่ชาญเอาไปใส่กับพวกสุดใจไปใส่กับพวกพอไก่ที่พี่ชาญมีได้ทุกแม่เลย ทุกตัวเลย ผมยังเป็นหนี้แกอยู่เลยตอนนี้พี่เปิ้ลเพชรนำโชคเนี่ยนะแกให้ผมมาผมจำได้ว่าแม่หนึ่งหรือสองแม่นี่แหละแกไม่คิดเงินเลยนะนะหลังจากนั้นแบบไม่จะไปทีไรแกก็จะให้ฟรีผมก็เลย ก็เลยแบบไปเที่ยวหน้าเดี๋ยวผมต้องซื้อแกแหละนะครับแต่ไม่ให้ฟรีผมจะไม่เอาละเที่ยวนี้ผมจะต้องจริงจังแหละเดี๋ยวถ้าไม่ถ้าไม่เอาตังค์อีกทีเนี่ยผมจะต้องแอบโอนตังค์เข้าบัญชีให้นะพี่เปิ้ลนะบอกก่อนเลยพี่เนี่ยเฮ้ยใจแลกใจคนนี้เนี่ยจะให้ฟรีตลอด โอเคนะครับ ขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับล่วงหน้านะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวพี่เปิ้ลพี่เอี่ยวนี่แหละนะครับมีมีมีอะไรอีกไหมครับ ปลาก๋อยเนี่ยนะครับนะในปัจจุบันเนี่ย นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณใน ขอบคุณล่วงหน้านะครับที่แนะนำนะครับพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับอยากได้แม่ปลาก๋อยที่มันแบบเป็นสายต่างจากที่ผมมี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ